สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มีวิดีโอ giveaway มาฝากกันค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จากทางแบรนด์ Beauty Cottage แล้วก็ Beauty Buffet ส่งมาแล้วสาลี่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ได้ใช้กันจริงๆเขาส่งมาให้สาลี่แหละแต่สาลี่มีความรู้สึกว่าเออของบางอย่างเนี่ยเออมันไม่เหมาะหรือว่าสีผิวมันไม่ได้กันก็จะเอามาทำเป็น giveaway ในวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะเข้ากับตัวเองไหมก็ลองไป swatch ได้ที่ช็อป Beauty Cottage แล้วก็ Beauty Buffet นะสาลี่จะเอามาเป็น giveaway เอามาดูกันที่รางวัลแรกกันเลยนะคะ รางวัลแรกเนี่ยจะประกอบไปด้วย บี บี Cream ตัวนี้นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือ Beauty Cottage Forever Beauty บี บี Cream ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ สี Ginger Beige นะคะ มันแปะสติกเกอร์ไว้สาลี่จะไม่แกะออกมานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสีอะไรลองไป swatch ได้ที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ แล้วก็จะได้ไปก็คือเป็นคอนซีลเลอร์รุ่นนี้นะคะ ที่ผลิตที่เกาหลีเหมือนกันเป็น Beauty Cottage Forever Beauty Concealer นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสีเบอร์หนึ่งนะ แล้วก็น่าจะเข้ากันระหว่าง บี บี Cream เบอร์หนึ่งกับ Concealer เบอร์หนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นสีที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็จากนั้นจะได้ไปเป็น Gino McCray Pink Passion นะคะ เป็น Diamond Forever Blush ค่ะ เป็นตัวนี้นะ แพคเกจจิ้งสีชมพูแบบนี้สลี่ขออนุญาตเปิดให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็จะได้ลิปสติกจากรุ่นเดียวกันก็คือรุ่น Pink Passion ตัวนี้เป็น Diamond Forever Sheer Lipstick ค่ะ สีที่ได้ไปสีแรกก็จะเป็นสีเบอร์เจ็ดนะคะ เป็นลักษณะสีนี้สลี่เลือกให้มันเหมาะกันระหว่างสีชมพู ปัดแก้มชมพูกับลิปสติกสีชมพูนะคะ อีกสีหนึ่งที่จะได้ไปในรางวัลที่หนึ่งก็คือสีเบอร์สองนะคะ เป็นโทนสีลักษณะนี้นะคะ ก็น่าจะเข้ากัน อันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ลิปสติกสองอัน blush on หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ concealer แล้วก็ บี บี cream นะ มาถึงรางวัลที่สองกันบ้างค่ะ รางวัลที่สองจะได้ไปเป็น Beauty Cottage Forever Beauty บี บี Cream เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสีเบอร์สอง Spice Beige นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ลองไปสวอชสีดูได้นะคะ แล้วก็จะได้ Gino McCray Pink Passion Blush ตัวนี้ค่ะ เป็นสีส้มๆ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ให้มาร่วมสนุกกันนะคะ ถือเป็นการขอบคุณด้วย ลิปสติกได้ไปสองแท่ง เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ Pink Passion เบอร์แรกจะเป็นเบอร์แปดนะคะ สีนูดแบบนี้นะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นสี เบอร์สามค่ะ จะเป็นสีส้ม แบบนี้ก็คือเลือกให้เข้ากัน กับลิปกับที่ปัดแก้ม ถัดมาเป็นรางวัลสุดท้ายค่ะ เป็นลิปสติกสองตัวนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเบอร์หกค่ะ จาก Gino McCray นะคะ เบอร์หกจะเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะ อ่อนๆแบบนี้เอาไปตบทับลิปสติกที่เพื่อนๆมีมันก็จะเกิดความวาวขึ้นมาได้ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์สี่นะคะ อันนี้สวยทีเดียว สีชมพูอมพีชแบบนี้ค่ะ นะ รางวัลที่สามได้ไปเป็นลิปสติกสองแท่งนะคะ โอเค ง่ายๆ กติกาง่ายๆ เป็น Subscriber ของ Sally นะคะ แล้วก็กติกาข้ออื่นๆ คลิกไปดูได้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบ giveaway เล็กๆ อันนี้ของ Sally นะคะ ถือว่าเป็นการแทนคำขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ จะได้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปลองใช้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ลองดูค่ะ วันนี้ Sally ไปแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย